สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะสำหรับร้านเรานะคะ อยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะนำเสนอสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะสำหรับ วันนี้นะคะเป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 นะคะ สีเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สีเขียวนะคะ หางออกม่วงเหลือบนะคะ ราคา 12,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นหางโป่งนะคะ ราคา 12,000 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโทร 0946022291 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาคุยรายละเอียดได้นะคะ ทางร้านของเรานะคะมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะคะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทางเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนละภาคนะคะ จะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชนไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นใกล้เคียงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ คิดแค่ค่าน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนละภาคนะคะ รถขนส่งเอกชนคิดเป็นระยะทางกิโลละ 10 บาทนะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับคันนี้นะคะโครงบิ๊กจิ๋ว88 3 เกียร์นะคะ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ หางโป่งนะคะ ราคาน้องนะคะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ 12,000 บาทนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ กับสีเขียวหางม่วงนะคะ หางม่วงเหลือบนะคะคันนี้นะคะ ตรวจเช็คเฟืองเกียร์ให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สนใจนะคะ แวะมาดูสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แวะมาดูแวะมาชมสินค้าได้เลยนะคะ อัปเดต 14 ตุลาคมนะคะ 2565 นะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ